ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับกับซิโคเรียนะฮะประกอบเสร็จเรียบร้อยครับนะฮะซิโคเรีย 2547S นะครับผมนะฮะสวยๆเลยนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับนะฮะดู นะครับผมนะสวยๆเลยนะฮะ นะครับสวยๆเลยนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับผมนะครับ ติดสติกเกอร์เรียบร้อยครับนะฮะ นะครับ เป็นซิโคเรีย 2547 นะครับ S นะครับ เดี๋ยวใส่ล้อตามนะครับผม ตรงนี้มีใส่ให้แน่นอนครับ นะครับ ผมนี่ครับ ดูชุดมัดเขาครับ เช็คเรียบร้อยทดลองเรียบร้อยครับ ชุดมัดซิโคเรียนะฮะเดิมๆนะครับ ผม สวยๆเลยนะครับนะครับผม สวยๆเลยครับสวยๆเลยนะครับ ใส่เสร็จก็สวยดีนะครับพี่นะครับ ประกอบเสร็จก็สวยดีนะครับ กับซิโคเรียครับซิโคเรียนะครับ ตัวนี้ยังว่างนะครับ พี่ลูกค้าท่านใดสนใจก็จับจองกันได้ครับนะครับ นะครับซิโคเรีย 2547 นะครับผมนะครับ ลูกค้าท่านใดก็สนใจก็สอบถามก็ได้ครับนะฮะ สวยๆครับผม โอเคครับ